ปีหน้าถ้าโรงงานแป้งขึ้นเสร็จปุ๊บ จะเปลี่ยนแปลงอีกช่วงหนึ่ง
อืม
เป็นช่วงสุดท้าย ปีหน้าช่วงสุดท้ายโรงแป้งปีหน้า ถ้าขึ้นพร้อมกันเนี่ยแต่ก็ต้องแข็งใครไม่แข็งก็อยู่ไม่รอด
อืม
อย่าคิดว่าโรงแป้งขึ้นแล้วจะไปรอดนะ จำได้ไหมสมัยก่อนโรงแป้งบ้านเรามีมีไหน
มี
ที่เวียงจันทร์
ใช่
อินโดไชอินโดจิอินโดไชน่าอินโดอินโดไชน่าเห็นไหม
อินโดไชน่า อินโดไชน่า
เฮ้ยมาได้เห็นไหม ถ้าผมเป็นเขาเนี่ยโอ้โหป่านนี้ไปไปริ้วแล้วลูกพี่ อันนี้ที่พูดตรงๆเลยนะผมก็ไม่รู้เป็นไรคนทำไม่จริงไม่จังหรือว่าเพิ่นไปคาตรงไหนเข้า
อืม
เพราะนั้นว่า คนทำโรงงานนี่ก็ต้องมีความรู้มีฝีมือด้วยนะ
อืม
ทุกแบบละเอียดอ่อนนะผมก็เลยเนี่ยต่อปัญหาให้แล้ว ร้านมันมีเยอะ ก็เหมือนปั๊มน้ำมันสมัยก่อนเยอะ
อืม
อ่ะ
แม่
อ่า คิดว่าเขากำไรดีคักอีหลี
อ่า
อ่า ไอ้ไอ้ผมเนี่ยตอนนี้ถามว่าโหดันราคาซื้ออ่ะบริษัทก็ต้องซื้อเพราะว่าอะไรบริษัทเป็นผู้ส่งออกอันดับต้นๆของการส่งออกบริษัทก็ต้องรักษาฐานฐานลูกค้าไว้
อ่า
แต่ที่มันดันซื้อบางทีเขาก็มีเนื้อในเขา เนื้อในเขาว่า สิ่งตรงบอ
อืม
อืม
มีการอะไร ที่ไม่ถูกพอ
อ่า
แต่บริษัทไม่มีแน่ ลูกหลานคนลาวนั้นพนักงานบริษัทอยู่ร้อยแปดคน
อืม อันนั้นช่วยอธิบายนิดหนึ่งก็คือ เข้าไปก็คืออันนั้นเฉพาะ อันนั้นลูกค้าเราที่เป็นจำปาสักเท่าไหร่เซกองเท่าไหร่
โอ้โห เมื่อก่อนน่ะผมเคยทำมาอยู่อ่ะ หกพันหกพันตายเฮกตาร์
อืม
เริ่มปีแรกเลยนะที่ลงทะเบียนถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
แล้วมันก็เพิ่มไปปีอีกเป็นเท่าตัวมันเนี่ยเวลาคุณถอนเนี่ยผมให้ข้อคิดนะแต่อันนี้ข้อมูลผมไม่แม่นแต่ผมให้คุณเห็นลำมันไหม
อืม
ลำมันต้นหนึ่งอ่ะ มันจะตัดได้อีกสี่เท่าตัว
อืม
เท่ากับมันจะขยายไปปีละสามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ไปต่ออีก อ่า
เออ
เฮกตาร์นึงพี่ก็ไปอีกสามเท่าอ่ะ
อืม
ไปเยอะ
เออ
มันขยายไปอีกสามสามเท่าตัว
อ่า
แล้วไอ้ละคูณก็ไม่ได้สมัยก่อนผมมีอยู่หกพัน
ครับ
หกพันคูณคูณเข้าไปหกพันก็ปีอะไรอ่ะ ปีเอ่อหกสามสิบแปดปีหมื่นแปด
อ่า
สิบปีผมก็มีตอนนี้ประมาณแสนแปดหมื่นเฮกตาร์
อืม
อ่า
แม่นแม่นแม่น
<coughs> เหมือนนั้นไม่ได้หรอกปีสองแสนตันอ่ะ
อืมอืม
ผมส่งปีหนึ่งสองแสนกว่าตันทุกปี
อืม
เวียดนามเนี่ยเป็นคนที่ดัดแปลงวัตถุดิบได้เก่ง เพิ่นจะไม่ค่อยใช้มันเนี่ยไปแปรรูป
อืม
เพิ่นเคยเพิ่นมีโรงงานเอทานอลอยู่สองโรง
อืม
มีอยู่นานังกับอีกที่ผมจำไม่แม่นแต่บ้านเขาอ่ะ เขาไม่ชอบทำมันแห้งเหมือนกันเพราะมันแห้งเวลาตากอ่ะ สี่ห้ามื้อถึงจะแห้ง
อืม
เขาก็ขายมันดิบเลย บ้านเราอ่ะเอามันแห้งไปจีนโดยตรงไม่ได้
อืม
หลายคนมาหาผม เยอะมากเกี่ยวว่าขอซื้อมันแห้งจากบริษัท ผมถามว่าคุณมั่นใจไหม เพราะว่าผมอ่ะ ไม่อยากให้คุณ อ่าโหไปเดินไปพูดว่าโอ้มาซื้อมันแห้งจากบริษัทผมแล้วไม่สามารถส่งออกได้
อืม
ไทยเนี่ย เขาตากมันได้ได้ได้แห้งกว่าบ้านเรา
อืม
แล้วพ่อค้าคนกลางเนี่ย เอามันแห้งเราเนี่ยไปเนี่ย ความชื้นประมาณสักยี่สิบ หรือยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ย ขึ้นก็ไป ขึ้นก็ไปมีตัวช่วยเขาเรียกตัวช่วยกันตัวช่วยของไทยอ่ะ
อืม
ก็มาใส่กัน เพื่อจะโหลดความชื้น ให้ได้สเปค เขาได้มีตัวช่วยแต่บ้านเรามันไม่มีตัวช่วยเลย
อืม
เลยหลายบริษัทมาหาเฮียเฮียบอกว่า ไม่รู้อาจจะเอาตู้คอนเทนเนอร์มาขึ้นเลยดีกว่า แล้วมึงขายไม่ได้เรื่องมึงนะไม่เกี่ยวผมนะผม เพราะบ้านเราอ่ะตากแห้งเท่าไหร่ ผู้ประกอบการยิ่งชอบไม่ต้องหรอกไทยก็สู้สู้สู้อยู่แล้วไทยปีหนึ่งแม่งสต็อกเป็นล้านตัน บ้านเราอ่ะทั้งทั่วประเทศอ่ะส่งออกอ่ะไม่เกินสองล้านตัน
อืม
ไทยอ่ะซื้อหมด พูดตรงเลยไปจีนเนี่ย ยังยังยังติดปัญหาเยอะ เพราะมันไม่แปรรูปไงเป็นเป็นวัตถุดิบไงนึกออกไหม
อ่า อ่า
ถ้ามันแปรรูปแล้วอ่ะโอกาสสูง ถ้ายังไม่แปรรูปหาผมเนี่ย ผมว่ายังยังยาก
อืม
มาสองปีเนี่ยมามาเป็นสิบคนมาหาผมอย่างงู้นอย่างนี้ผมเดี๋ยวจะไม่ผิดใจกับผม
อืม
เพราะว่าสเปคอย่างงู้นงี้ทำยาก เป็นไปได้ยาก ไม่ลองดูกัน ว่าใครทำได้น้อยมากที่จะส่งออกได้ลาวใต้เนี่ย เอาไปนครหลวงเวียงจันทน์รู้ป่ะค่าขนส่งเท่าไหร่ ต้นหนึ่งเกือบหกแสน
อ๋อ
หกแสนเนาะ หกแสนก็อยู่ที่ หกแสนนี่ต้นหนึ่งหกแสนหกแสนนี่มันก็ตกอยู่ที่ประมาณกิโลละ <coughs> ไปไทยเดี๋ยวผมให้ดูนะทำไมค่าส่งเสร็จเราจะต้องไปเจอค่าขนส่งที่ต้องแบกอุปกรณ์เปลี่ยนถ่ายท่าบกอีก
อืม
อืม
ไทยไม่มีเปลี่ยนถ่ายท่าบก
อืม
มันลงโป๊ะเรือเลย
โอ้
เออ
เกี่ยวกับมัน
อืมอืม
เขาไม่เหมือนบ้านเราไง
ความ
บ้านเราไปยังไงก็ต้องไปเจอท่าบกทางเวียงจันทร์ขึ้นอีก
อ่า
ไอ้เรื่องนี้ผมเพิ่งคุณถามมาผมบอกคุณเลยเออเฮ้ยจริงเว้ย หาไทย <coughs> ไทยเนี่ยไปถึงทุกคนจีนไปเช่าโกดัง
อืม
ไปเช่าโกดัง พอเช่าโกดังเสร็จปุ๊บ เขาก็เต้าโฮมมันลาว
อืม
เพิ่นก็เอามันลาวเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเพิ่นก็มีท่าเรือเนาะตอนขึ้นขึ้นเรือให้โป๊ะเขาเรียกโป๊ะท่าเรือ
อืม
อ่า
ไม่มีเสียท่าบก
อืมอื
เขาจะเขาชนะขาดเราตรงนี้
ເອີ
เขาลงเรืออะไรเลยเนาะ
ถูกไหม คุณคิดไอ้เรือคันสามหมื่นตันห้าหมื่นตัน
ອືມ ພຸ້ນແຫຼະ
ใช่ไหมแต่เราลงตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งประมาณสามห้าต้น
อืม
ที่ไปชนะอะไรเขาอะยากตรงนี้แหละ
ว่า พรุ่งนี้จะไป
เราต้องแปรรูป
ที่วังเตา
ว่าเอาเอาตัวมันแห้งเนี่ยแปรรูปแล้วผมไม่เถียงมันเป็นมูลค่าสูงอะ ถ้าตรงเนี้ยไอ้ต้นทุนบอกว่าจะซื้อไปผลิตโอ้โหต้นทุนมันสูงว่ะผลิตไม่ได้
ອ່າ
อืม
แต่ถ้ามันแปรรูปแล้วได้ ตอนนี้บ้านเราเนี่ยยังขาดการแปรรูปจากมันแห้ง
อืม
ถ้ามีใครคิดคนที่แปรรูปจากมันแห้งได้โอเคไปไปดีเลย แต่มันแห้งไม่ได้เกิด
อืม
เอาพี่น้องประชาชนจะจะ
ເອີ
ไอ้มัน
ต่างนะพี่บอกคุณนะอะ
บ่บ่
ถ้ามาสองพันถูกไหมถ้ามาสองอย่างเงี้ยมาสองพันเฮ้ยกูไม่เอาแล้ว เอาเถอะ
ຄັນ ຄັນໂຮງງານນີ້ບໍ່ໄດ້ຕາກ
ค่อยไป ไม่ต่างมันหัวมันดิบเลยไอ้
นะ
ขายมันดิบไปคิดว่าเมื่อเมื่อเมื่อห้าห้ามือก่อนค่อยซื้อสองพัน
ເອີ
สองพันปุ๊บนะถามแต่ค่อยต่างไม่ได้นะแต่ลูกแป้งอะซื้อได้ เขาทำแป้งแล้ว
อืมอืม
สามจุดแปดเท่ากับแป้งหนึ่งกิโลเลย
อืม
แต่ผมมาตากผมไม่ได้ผมเจ๊ง แต่ถ้ามีโรงแป้งเมื่อไหร่ประชาชนบอกไม่ตากแล้วพี่น้อง เขาขายสองพันเลย
อืม
พันเจ็ดพันแปดสองพันเขาขายแล้วมันโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเขาบอกว่าโอ้มันสร้างสับตากสีตาก ก็ต้องมีแรงงานเนาะมีน้ำมุงน้ำมันมีตากมี
ອ່າ
เขาตากแล้ว
อืม
ปีหน้าเฉพาะแขวงสาละวันสิบเอ็ดโรงงาน
อืม
สิบเอ็ดโรง
ເອີ
บอกเขาพวกเราอยู่มึงเลย
ได้ประมาณเนี้ยสิบเอ็ดถึงสิบสองอ่ะประมาณเนี้ยตัวเลขมาแล้วล่ะก็คือน่าจะน่าจะเป็นแขวงที่มีโรงงานแป้งเยอะที่สุด
<laughs> ສາລະວັນບໍ່
เออ
แขวงสาละวัน
ເອີ
เออ
ก็ต้องว่าไปอ่ะก็ต้องว่ากันไปอ่ะ
แนวพันธุ์ของคุณศักดิ์นี่ต่างจากแนวพันธุ์บัณฑิตเลยนะ
ถ้าถามผมเนี่ย แนวพันธุ์ในลาวเนี่ย เริ่มแรกสี่แขวงภาคใต้ถามว่าราคาคุยไป
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่บริษัทเลือกสายพันธุ์ดีๆเข้ามานั้นสมัยก่อน
อืมอืม
เพราะบริษัทเรื่องอะไรบริษัทซื้อมันหัวไปเปอร์เซ็นต์แป้งดี
ອ່າ
แม่นแล้ว
ถือว่าประมาณ คือบริษัทจะเลือกสายพันธุ์ตลอดในการนำเข้าแต่บางคนน่ะเขาไม่ได้เก็บซื้อเขาก็สายพันธุ์มันที่ไม่ดีอ่ะเป็นโรคมาบ้างแอบเข้ามา
ອ່າ
นี่เป็นปัญหาแต่เราก็พูดหลายบ่ได้ เขาจะถามเจ้ามีหลักฐานเหรอ ของเจ้าดีหลายบันไดสวนอีกแต่พูดเลยลูกค้าของเราเยอะ ไม่เคยทิ้งเราลูกค้าเราอ่ะเพราะแนวพันธุ์มันที่ผ่านมาผมเอาของดีเข้ามาให้เขาตลอด
อืม
หลังอย่างนี้ บริษัทปีหน้าถ้าสร้างโรงงานเสร็จบริษัทก็จะตั้งกองทุน กองทุนที่บอกไงไอ้สามบวกสี่ผมก็จะตั้งกองทุนกัน
อืม อืม
กองทุนว่า ผู้ใดสวนไหนที่เป็นโรคพยาธิใบด่าง บริษัทจะมีกองทุนให้เลยนะ
อืม
ไม่ต้องปลูก ให้ปลูกพืชทดแทน บริษัทอาจจะให้ปลูกถั่วถั่วเหลือง
อืม
ผ่านแผน
เอาแนวพันธุ์ให้เพิ่น ซื้อกลับ
อ่า
ให้ชะลอไม่ได้โลกขยายขยายผมก็เดือดร้อนนี่เกิดมันเต็มนี่โรงงานผมไม่มีหัวมันเข้ามาตายเลย บริษัทต้องมีแนวทางป้องกันเลยนะเรื่องนี้จะบอกให้รู้นะ
แน่นอนแน่นอน
โรงงานเฮานี่ที่ตั้งอยู่ไส
เมืองเหล่างาม
โอ้
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองไปดูครับเลยประโดห้วยส้มเลยไปกำลังก่อสร้างกันอยู่ลุ่มล่ำลุ่มล่ำอยู่
เออเออ
ตัวนี้นี่กำลังการผลิตอิหยังต่างๆเดะสิประมาณเท่าใด
สองร้อยห้าสิบต้นต่อมือแป้งมันต้นใช้มันดิบประมาณวันประมาณแปดร้อยต้น
เออ เออ
ต่อมือแต่ว่าหลังจากปีปีหน้าผลิตเสร็จแล้วเราจะขึ้นเฟสสองเลย
อืม
<coughs> ขึ้นเฟสสองขึ้นอีกประมาณสามร้อยห้าสิบต้นต่อมือ
อืม
เพราะเราสร้างโกดังนี้ตั้งรองรับไปหมดแล้ว
อืม
โอ้
ก็เร่งเร่งทำอยู่เพราะว่า พอได้ทาง ธนาคาร การค้าเนี่ยเพิ่นก็จะสนองสนองแหล่งเงินทุนให้บริษัท ขอให้มีแป้งของชื่อเสียงของ ทางเมคอินลาวแต่แต่เวลาไป วางงานแสดงสินค้า
อืมอืม
ส่วนมากก็เป็นเวียดนามเยอะ เนาะ เมคอินลาว ร้อย
อืม
ผมไม่มีหุ้นส่วนผมเป็นแค่ผู้บริหาร หลายคนมาขอหุ้นผม ผมบอกว่า ผมขอไว้สักโรงได้ไหมเอาไว้ถ้าอยากหุ้นให้ผมสร้างโรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้หุ้น
อ่าฮะ
ฮ่องกงโทรมายี่ขอหุ้นหน่อยเถอะ โทรมาฮ่องกงโทรมาไทยก็โทรมา
อยากอยากลงทุน
อยากลงทุนด้วย
อืม
ผมก็ไม่กล้า เพราะว่าอะไรนะเขาลงทุนเราเวลาผมไปประเทศไหนอ่ะ ผมบอกว่าของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ผมพูดไม่ได้เลยถ้าเขาหุ้น แล้วเขาจะยอมไหม
<laughs> เออเขาบ่ยอมแหล้ว
อืม
ใช่ไหมส่วนมากเออ
เขาก็มีหุ้นเขา
ส่วนมากผมไปเวียดนามไปเวียดนาม ผมไปจีนผมไปจีนบ่อยนะไปท่านมาลัยทองนะ
อืม
ไปงานแสดงสินค้าสินค้าไปนู่นไปนี่ดูไปบ้านเขาแต่ว่าเรายังไม่มีวัตถุดิบ
เออ
ตอนนี้เร่งสร้างอยู่สองตัวคือโรงงานปุ๋ยกับโรงงานแป้งมันต้น
อืม
โรงงานปุ๋ยนี่ก็
อยู่อยู่สาละวันคือกัน
ที่เดียวกันเลย
โอ้
สร้างปุ๋ยเสร็จวันนี้คุณภาพต้องดี ขอตั้งลำมาสองปีแล้ว
อืม
คนใช้ผู้ใช้แล้วไม่ดีเนี่ยหัวไม่ใหญ่เขาคงไม่กลับมาซื้อเราต่อหรอก
แม่นแม่น
โอ้ โรงงานปุ๋ยนี่แล้วหรือบ่
มันต้องมี เออเดือนหน้าเริ่มผลิตแล้ว
โอ้
เครื่องจักรมาแล้ว
วิ่งยังไง
อินทรีย์ชีวภาพ
เออ
ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
เออ
ตัวเดียวกันเลย
เออ
คือให้ไงว่าพูดตรงว่าผมอยากสร้าง บ้านเราให้ปลอดจากเคมี คำว่าเคมีอ่ะบางทีเราเป็นทาสที่ต้องเอาเงินไปซื้อแล้วดินบ้านเรามันเป็นมันแข็งหมด
อืม
อ่า
แต่ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีอ่ะ ดินบ้านเรามันจะดีมันเหมาะสมกับมันเนี่ยมันเกิดจาก เอ่อรากรากมันเกิดเป็นหัว
อืมอืม
อ่า
ถ้าดินบ้านบ้านเราแข็งเนี่ยหัวมันจะไม่ใหญ่
แม่
เลยเล่าฟังก่อน ผมเลยต้องผลิตตัวนี้โดยตรงเร่งอยู่เร่งขึ้นตัวอาคาร
อืม อืม
แล้วก็เดินระบบไฟแล้วก็จะ ทำฐานเครื่องจักรก็จะลองทดสอบลายผลิต
อ่า
ที่เราทำโรงงานปุ๋ยนี่เพื่อรองรับของมันนี้ใช่ไหม
เพื่อต้องการที่จะให้ลูกไร่ ได้ใช้
เออ
อ๋อ
เออ
เราคิดในใจว่า เรามาเริ่มผลิตของบริษัทดีกว่าเอาวัตถุดิบที่เหลือจากโรงงานเนี่ย
เออ
เอามาผลิต อ่าแล้วในราคาที่ไม่แพงด้วย
อืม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 ก็ดี
อันนี้เตรียมการไว้มาหลายปีแล้วนะ
อืม
อ่า
เตรียมไว้มาหลายปีแล้วบอกตรงเลยแต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสเพราะว่าต้องหาบุคลากรอาจงอาจารย์แผนกวิจัยดิน ต้องหาทุกอย่างเลย จะเอามาผสมผสมมั่วซั่วไม่ได้ไม่เกิดหรอกเขาไปใส่เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
อ่า
เสียเวลา
เยอะแล้ว
อืมปีหน้าถามว่าราคามันจะลงมันไทยเยอะอ่ะ เอาผมรู้แล้ว แต่ว่าพยากรณ์อากาศปีนี้ปีแล้วผมรู้ล่วงหน้าก่อนแล้วว่ามันแพงอ่ะผมบอกคุณเลยอ่ะ
เออ
ผมพูดเลยว่า <coughs> ก่อนจะถึงฤดูเก็บซื้อมันเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนที่ว่า โทรไปหากัมพูชาเพื่อนเฮ้ยเป็นไงวะพื้นที่เป็นไงวะ เป็นไงวะ มันเสียหายไหมแรงไหมวะ ผมผมปล่อยลูกน้องวิ่งเลย วิ่งไปเลยเฮ้ยแม่มึงกลับบ้านไหม ขับรถไปรถเราไปเลยกลับบ้านไหม
อ่า
กลับบ้านไปพักพักสิบห้ามื้อผมมีมือขวาผม
อืม
คนที่มาอยู่ผมเป็นสิบปีคนเขมรที่ผมสอนทำมันอยู่ผมเนี่ยมันกลับไปบ้านผมก็ได้ข้อมูลนะ เฮียมันตายหลาย แรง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 ตายสี่สิบเปอร์เซ็นต์นู่นเอาสี่สิบมองเห็นตัวเลขในหัวดิ
เออ
มองแล้วมองแล้วมองแล้วสี่สิบอ่ะฝนมาฝนแม่งท่วมไปหน่อยโอ้โหโดนไปยี่สิบ
เออ
มาแล้วแรงจัดพอฝนมาเจ็ดวันเจ็ดคืนท่วมอีก
ไปเลย
เอาผมลองลงลงมึงลงไปดูดิมันเป็นจริงบอ ลงไปเฮียจริงว่ะขั้นต่ำสี่สิบ พอสี่สิบเสร็จปุ๊บ
อ่า
ผมก็เช็คไทยแล้วผมก็มีสายในเมืองไทย ประเทศไทยต้องสแกนแล้ว มีพื้นที่ไหนมั่ง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าจังหวัดเนี่ย พื้นที่ไหนยังไงยังไงภาคใต้มันไม่มีปลูกมันไงไอ้มันก็เช็คมีตรงอีสานโคโลโคราชมีภาคกลางเราอีสานแล้วเนี่ย
อืม
อ่า
เราก็มีกลุ่มเรา <coughs> เช็คเลยใครเสียหายมั่ง ผมก็เช็คเวียดนามอยู่เลย ถามไอ้พวกเฒ่าแก่เวียดนามเฮ้ยเป็นไงวะ ปีนี้เวียดนามเจอน้ำท่วมไหมแรงไหม
อืม
เวียดนามบอกก็นิดหน่อยนิดหน่อยมัน <coughs> แต่ไทยเนี่ยกับเขมรสี่สิบ
อืม
พอสี่สิบ ผมก็รู้แล้วถูกอัตราแลกเปลี่ยน
อืม
ไม่ลงทันทีลูกพี่ผมก็รอลุ้นผมเกาะตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนเดือนห้าแล้วผมเกาะเลทเงินแล้ว โอ้โหลงตีตี้ลงตี้ลงหน่อยตี้มันไม่ลงเลยมันยังติ้งติงไปติงมาเอาแล้วมึงถ้ามึงไม่ลงนี่มึงงานเนี่ย
อ่า
ตัวตัวหนุนไงเขาเรียกตัวหนุนผมมองเกมไง
เออ
เขากล่าวว่าเมื่อก่อนผมใช้เงินเช่นว่าห้าสิบตื้อซื้อมัน ทีนี้มันไม่ได้ดิลูกพี่มันไม่สองพันดิมันมันสี่พันกว่าตัวนาย
อืม
ต้องคูณขึ้นไป
ลองคูณอีก
เป็นสิบ
เออเป็นก็สี่สิบก็คูณเท่าดึงอ่ะไอ้นึกออกว่าเมื่อก่อนโลสองพันเดี๋ยวนี้โลสี่
อืม อืม
เออ
พันเจ็ดไอ้เข้าใจป่ะ
เออ
ผมเอาแล้วมึงยิ่งแพงกูยิ่งกลัวคอยน้ำหนักหายเนี่ยต้นทุนมันสูง
เออ
อ่า
ผมก็รู้ว่ามันปีนี้แพง โดยโรงงานแป้งไม่มีมันหัวผลิต โรงแป้งต้องการมันหัวจากกัมพูชาส่วนหนึ่งถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แล้วเวียดนามก็ต้องการเวียดนามเขาเรียกเวียดนามลาวใต้เวียดนามทางตอนใต้
อืม
อ่า
ก็คือทางไส้งอนลงไปเออต้องการมันดิบ
ไซง่อน
อืม
จากทางด้านล่างของกัมพูชาลงไปผมรู้หมด ผมอยู่กัมพูชามาปีสองพัน สองพัน สองพันห้ามั้ง ผมอยู่นั่นมาห้าปี
อืม
ผมไปค้าขายมันเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ต้องเอาวิเคราะห์ปีหน้าที่บอกคุณอะถูกเพราะอะไร ปีนี้มันแพงเพราะอะไรเพราะคนปีมันแรง
อืม
ต้นมันหาไม่ได้
อืม
ในหมากสาลี่มีหลายไปเอาตรงไหนก็ได้ในโกดังเหรอพี่ไปถึงก็ซื้อเลยแต่ไอไอไอเงินน่ะมีไอ้แต่ไปซื้อแนวพันธุ์บ่ได้
เออ
เพราะว่ามันมันหมดแล้วคน
อืม
เออ
มันมันก็ตายด้วยเนาะ ก็ไปซื้อหมากสาลี่เลยไอ้ ไม่ได้กูเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมากสาลี่มันหนึ่งร้อยสาวันเก็บเลย เอาฝนจะมาแล้วแต่ว่าไม่มีไม่มี ไม่ตัวไม่มีแนวพันธุ์มัน
อืม
เท่ากับว่าข้าวโพดมันก็เลยเยอะแต่เพื่อนผมอ่ะในกลุ่มผู้ใหญ่บอกแล้ว หมากสาลี่มึงลงราคาแน่มึงคอยดูนะเพราะว่าจีนก็หลายเขาพวกส่งข่าวมาแล้ว แพ้ผมไปสำรวจสองมือโอ้โห ไอ้ที่ว่ามันมันตายมันปลูกหมากสาลี่หมดเลย
อืม
มันก็ทำให้ ข้าวโพดหมากสาลี่เนี่ย มันเยอะ
อืม
มันมันไทยก็ไม่ต่างเท่ากับมันมันหัวก็เลยเข้าโรงงาน
อืม
โรงงานค้ำราคาสี่บาทสามห้าตอนนี้ ก็คูณดิสี่บาทสามห้าไอ้ตอนเนี้ยสี่
อืม
อ่าคูณเอาหกห้าศูนย์สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดอีก
อืม
ค้ำเลยโรงงานค้ำ ค้ำเอาโรงงานกลัวมันไม่มีมันหัวไปผลิตแม่งจบเกมเลยออเดอร์จะมีขายไหมถ้าไม่มีแป้งเฮ้ยก็ผลิตเก็บดิ รัฐปล่อยเงินมาดอกเบี้ยสามสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วย ให้เก็บให้ช่วยประคองชาวบ้าน
อืม
วันนี้หมากสาลี่เยอะทำไงอ่ะ
อืม
ถูก
อืม
อ่ะปีต่อไปเขาเลยวิเคราะห์เลยว่า เฮ้ยปีนี้ปีแล้วข้าวโพดแพงมันกลับมาปลูกข้าวโพด
อืม
ปีนี้ปีแล้วมันข้าวโพดแพงด้วยคนก็หมากสาลี่แพงคนก็เลยปลูกปีนี้มันแพงมันก็จะไปปลูกมันกันอีกพี่ไอ้
เออ
<laughs>
นี่มันเรื่องจริงคอยดูผมดิปีนี้คนก็จะปลูกมันมันเนี่ยมันดีกว่าหมากสาลี่
อืม
คนมันก็จะวกกลับไปปลูกมัน
อืม
ทำให้มันมันล้น ถ้าปีหน้ามันไม่แล้งฝนตกตามฤดูกาลเรียบร้อย
อืม
มันไทยเยอะ
อืม
มันไทยเยอะต้นทุนไม่แพง
อ่า
ราคาจะสูงไหมแป้ง
บอก
เขาเขาเออถูกแป้งมันมันล้นไงไอ้ผลิตแล้วหูเยอะไงไอ้ไอ้เข้าใจว่าล้น
อืม ราคาถึง
ให้เขาให้เขาเข้าใจกลไกมันก่อนไงกลไกเรียกกลไกมันผมเฮ็ดอย่างหัวได้
อ่า
อันนี้ตามกลไก
อ่า
ผมกำลังพูดอยู่ไงว่าปีหน้าเนี่ยก็เป็นวิกฤตที่บ้านเราต่างคนต่างกำลังเร่งโรงงานแป้งมันต้นถ้าถือโอกาสมันมันจะล้นไงเมืองไทยเรื่องเขา
อ่า
เราก็ได้มาแปรรูปบ้านเรา
อืม
ถืออย่างช่วยได้เยอะ
อืม